สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปตอนที่ครอบครัวแม่น้องเราเดินทางกลับประเทศสวีเดนค่ะ หลังจากที่กลับจากท่องเที่ยวนะคะ ในระหว่างที่ เรารอเวลาเอารถขึ้นบนเรือค่ะป๊าป๊าก็พาแม่น้องมาช็อปปิ้งนะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นร้านที่ขายพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีของใช้ภายในบ้านเยอะเลยนะคะ มันก็จะเป็นราคาส่งค่ะ ราคาไม่ค่อยแพง ก็คือถ้าเกิดใครที่อยู่ฝั่ง เดนมาร์กสวีเดนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเขามีเวลาว่างหรืออะไรเงี้ย เขาก็จะพากันขับรถข้ามมาซื้อตรงฝั่งเยอรมันน่ะนะคะ ตอนแรกก็คือแบบว่าแม่น้องกับป๊าป๊าเราก็ไม่ได้ plan ว่าจะซื้อนะคะ ตอนแรกเราก็กะว่าออกจากโรงแรมอะไรเงี้ย แล้วก็มาถึงไอ้ ที่ท่าเรือก็ จะมีเวลาแค่ 10 กว่านาทีหรือว่า 20 นาทีอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอวันนี้นะคะหิมะตกค่ะตรงที่ฮัมบวร์ก ดังนั้นเราก็เลยต้องออกเร็วหน่อย เพราะว่ากลัวจราจรติดขัด แล้วก็กลัวว่ามันเกิดอุบัติเหตุแล้วจะทำให้รถในการจราจรอะไรเงี้ยค่ะ มันล่าช้า ดังนั้นป๊าป๊าก็เลยพาออกเร็ว เราก็เลยมีเวลามาถึงที่นี่นะคะ หลังจากที่เราชาร์จรถหรืออะไรเสร็จเรียบร้อย เราก็มีเวลาอีกตั้ง 40 นาทีค่ะป๊าป๊าก็เลยบอกว่ามาม่าเธออยากได้เครื่องดื่มไหมล่ะ เธออยากได้ซีเดอร์หรือว่าอยากได้อะไรไหม เดี๋ยวเราเข้าไปช้อปปิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่น้องก็เลยบอกว่า ป๊าป๊า ถามว่าอยากได้ไหม ถ้าซื้อได้ฉันก็อยากได้ แต่ประเด็นมันคือว่าเราไม่รู้เราจะวางไว้ตรงไหนของรถนะคะ เพราะว่า กระเป๋าเสื้อผ้าก็เต็มแล้ว แล้วของภายในรถก็เต็มแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ป๊าป๊าก็เลยว่า อ่ะ ฉันจะพยายามหาที่วางให้เธอให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นแม่น้องก็เลยอ่ะโอเคอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เดินดูนะคะ ทุกคนน้องพอใจก็มาชี้ให้แม่ดูนะคะว่ามาม่าเนี่ยหนูเห็นมาม่าก็ชอบดื่มนะรสนี้อะไรเงี้ยค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนซีเดอร์นะคะ ก็คือแบบว่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มก็ คล้ายๆกับสปาย ไวน์คูลเลอร์บ้านเราอะไรเงี้ยค่ะ แม่น้องมองหารสนึงอะแต่มันจะเป็นกระป๋องสีเขียว แม่น้องก็จำไม่ได้เพราะว่าไปดื่มที่บ้านเพื่อนนะคะ ก็เคยซื้อมาดื่มแล้วทีนี้แบบติดใจพอหาดูแล้วมันไม่มีค่ะ ดังนั้นก็เลยได้รสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็รสแพรอนค่ะ แล้วก็รสอะไรรสแตงโมอีกรสหนึ่งค่ะ แม่น้องก็ซื้อนะคะ ส่วนป๊าป๊าก็เป็น เครื่องดื่มค่ะเป๊ปซี่แม็กป๊าป๊าก็ได้ไปแพ็คหนึ่งส่วนของใช้ภายในบ้านนะคะป๊าป๊าว่า เธอเอาไหมมาม่าแม่น้องก็เลยว่าไม่เอาหรอกป๊าป๊าเดี๋ยวยังไงเราไปซื้อที่บ้านเราก็ได้ เพราะว่าแม่น้องกลัวไม่มีที่วางค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็แวะไปซื้อไอ้ มันจะเป็นเหมือนเหล้าอะค่ะทุกคนรสชาติจะเหมือนยาแก้ไอ ไอ้แม่น้องก็ซื้อมาติดบ้านไว้ด้วยนะคะบางทีเวลาไอเวลาเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยค่ะจิบ ก็พอให้มันนอนหลับสบายแล้วก็ทำให้โล่งคอแล้วก็ซื้อไปฝากไอ้ พี่คนไทยที่รู้จักกันด้วยนะคะเป็นของขวัญปีใหม่นี่ก็คือชื่อร้านนะคะชื่อว่าร้าน คันเละนะคะ มันก็มีอยู่2ร้านค่ะอยู่แถวเนี้ยก็คือราคาก็จะใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยค่ะหลังจากนั้นเราก็ขับรถขึ้นมาบนเรือค่ะ หลังจากจอดรถเสร็จเรียบร้อยนะคะป๊าป๊าก็เอาโทรศัพท์มาเปิดให้แม่น้องดูค่ะว่า มาม่าเธอจะซื้อน้ำหอมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่น้องก็เลยว่าฉันซื้อได้เหรอ <laughs> ป๊าป๊าก็เลยว่าซื้อได้เนี่ยฉันถ่ายรูปน้ำหอมเธอมาให้ดูอยู่อะไรเงี้ยค่ะ คือแม่น้องอ่ะก็คือแบบนานๆจะใช้น้ำหอมทีก็คือแบบว่า คือใช้ไม่เยอะค่ะทุกคน มันพอมันหมดแล้วแม่น้องก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะว่ามันมีหลายยี่ห้อมันมีหลายขวดนะคะ ทุกคนเห็นแม่น้องเดินเซไหมคะ ตอนแรกแม่น้องนึกว่าแม่น้องเมากลิ่นน้ำหอม เพราะว่าลองน้ำหอมแล้วแบบ คือแม่น้องจะเป็นเหมือนเป็นคนเป็นภูมิแพ้กลิ่นน้ำหอมนิดนึงค่ะถ้าเกิดสมมุติว่ามันกลิ่นแรงแล้วก็มีแอลกอฮอล์เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าใส่นิดหน่อยได้ แต่ด้วยความที่ว่าตั้งแต่ไปทำงานทำความสะอาดค่ะทุกคนทำความสะอาดออฟฟิศมันได้เจอผู้คนแม่น้องก็เลยต้องได้ใช้ ดังนั้น ก็เลยเลือกใช้เฉพาะกลิ่นที่แบบเราเคยใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะ ตอนนี้แม่น้องก็กำลังเดินหาไอ้น้ำหอมไอ้ปาโก้ค่ะที่มันเป็นสเปรย์ แม่น้องชอบกลิ่นนั้นมากเลยอะ แต่มันก็ไม่มีนะคะมันมีแค่เป็นขวด ป๊าป๊าก็เลยว่าเดี๋ยวถ้างั้นฉันจะสั่งทางอินเทอร์เน็ตให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่น้องก็เลยเอาให้ป๊าป๊าดูว่าป๊าป๊าเธอลองหาไอ้ เคาน์เตอร์ไอ้แบรนด์ยี่ห้อแม็กซีอะไรเงี้ยก็คือฉันอยากจะซื้อไอ้ แป้งพับอะนะคะ ก็หาดูแล้วมันไม่มีดังนั้นแม่น้องก็เลยได้ ลองซื้อยี่ห้อใหม่มาใช้ดูค่ะเป็นของไอ้ Chanel นะคะ ไม่รู้ว่าจะ ใช้ดีเหมาะสำหรับหน้าแม่น้องไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วยกันเดินหานะคะทุกคนคือป๊าป๊าก็ช่วยเดินหาสเปรย์น้ำหอมค่ะ น้ำหอมที่มันเป็นสเปรย์แบบ เป็นกระปุกฝุ่นนะคะแต่มันไม่มีนะคะ แม่น้องก็เลยเดินหาไอ้พวกแป้งพับนะคะ แม่น้องก็ได้โฟมล้างหน้าด้วยค่ะ ป๊าป๊าก็เลยว่ามาม่าก็คือว่าไหนๆมาแล้วก็ซื้อไปเลยเพราะว่ามันก็ถูกกว่าที่เราไปซื้อที่ช็อปไอ้ที่สวีเดนเพราะว่าเธอก็จำเป็นต้องได้ใช้มันอยู่แล้วเพราะว่ามันหมดแล้วนี่ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ฉันก็ไปซื้อที่สวีเดนให้เธออีกอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็เลยแบบว่าเออโชคดีไปเลยนะคะ ก็เลยแบบ ได้ทั้งแป้งพัฟแล้วก็ได้ทั้งไอ้ โฟมล้างหน้าได้ทั้งน้ำหอมนะคะ ก็ขอบคุณป๊าป๊ายกใหญ่เลยค่ะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ บางทีมันก็เป็นโมเมนต์เล็กๆนะคะ ที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ได้มี plan ว่าเราจะช็อปปิ้งบนเรือเลยนะอะไรเงี้ยเพราะแม่น้องโฟกัสจะกลับบ้านอย่างเดียวไงคะพอป๊าป๊าซื้อให้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ